อบายภูมิเราพูดมาแล้วนะ มีอยู่สี่ประการอบายภูมิอะไรมั่ง ก็ สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย พวกที่เป็นคนพาล ละโลกไปแล้วเนื่องจากความ คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเป็นปกติ ไปสวรรค์เขาไม่ไหวหรอกบาปมันทวงทวงไปไหน ทวงไปสี่แห่งนี่อบายภูมิสี่แห่งนี้ก็เป็นที่อยู่ของเขา นะ แล้วพวกนี้แหละ เวลาพ้นเวรจากอบายภูมิเวลากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกที ก็เป็นคนกระจอกคนง่อยคนไม่สมประกอบทั้งหลายแหล่ทีเดียว มาใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่ตัวก่อไว้ จนกว่าจะใช้หนี้เวรหมดแล้วค่อยมาเป็นคนดีๆกับเขา แต่ทีนี้คนเราเนี่ยนะ พอมันเซพอถลำลงไปแล้วน่ะ โอกาสที่จะกลับมาเป็นคนดีมีสัมมาทิฏฐิขึ้นอีกได้เนี่ยมันยาก เหมือนอะไร เหมือนอย่างไอ้ที่ลุ่มเนี่ยนะ ไอ้ที่มันลุ่มสักหน่อยเนี่ยแปลกจริงๆเลย ไอ้ความไม่ดีทั้งหลายแหละมันจะไหลไปหามัน เป็นไง มีขยะเขาก็ชอบเอาไปทิ้งขณะขอให้เป็นที่ลุ่มสักหน่อยเถอะมีขยะเขาก็เอาไปทิ้ง นี่คน สุนัขเอามั่งมีขยะ ก็เลยเข้าไปถ่ายอืม ดูนะ คนก็ไม่เว้นสัตว์ก็ไม่เว้น แล้วทั้งหนอนทั้งแมลงก็เข้าไปเกิด หนูก็เข้าไปที่นั่นแหละ ไปไปไปหากินที่นั่นแมงสาบก็ไปเพาะกันอยู่ที่นั่นแหละ น่าเข้าอ๋อไอไอแมวไอหมาก็มาคลุกกันอยู่กับอีกงนั้นแหละ ที่ลุ่ม ที่ลุ่มแล้วแล้วก็จะมีไอ้ของไม่ดีสารพัดอย่างนะเข้ามารวมมาเทมาสะสมกันอยู่ตรงนั้นฉันใดแล้วก็ คนที่ หมดสง่าราศีแล้วเนี่ย เมื่อมีมีชีวิตอยู่ ความไม่ดีทั้งหลายแหละก็ไหลเข้ามาหามันอย่างนั้น ละโลกไปแล้วไปตกนรกซะย่ำแย่พอกลับมาเกิดเป็นคนอีก ไอ้ความไม่ดีทั้งหลายแหละก็มักจะมาเกิดอยู่อีกตรงนั้นแหละอพอเกิดขึ้นมาแล้ว ได้มาเป็นคนกับเขาละ เกิดมาเป็นคนพับก็ได้เกิดไอ้ที่ที่ไม่ดีที่ที่กันดารเหลือเกิน รูปร่างของมันล่ะอุปธิหรือรูปร่างของมันก็วิบัติเกิดมาตาเลมั่งอืม จมูกแหว่งมั่ง ปากเบี้ยวมั่ง หูฉีกหูตันมั่ง ขาเป๋มั่งแขนคอกมั่ง เฮ้อหาสมประกอบไม่ได้แหละ นี่ พอได้ไปผิดไปพลาดแล้วมันจะเป็นอย่างเนี้ย มันซ้ำกันไปหมดเลยรัฐบาลกี่รัฐบาลมาช่วยช่วยไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ ไปทำมาหากินที่ไหนเอ๊ะฝนเขาก็ตกต้องตามฤดูกาลมาทุกปีทุกปีพอไอ้นี่ไปอยู่ฝนแล้งฉิบ สบาย นี่เป็นอย่างนี้ที่นี้ นี่คือโทษของความเป็นพาลที่เกิดกับตัวของเขาเอง ที่เห็นชัดๆเลย ทีนี้ก็เลยมาถึงหัวข้อที่หก วิธีสังเกตคนพาล เรารู้แล้วว่าคนพาลเนี่ยมันคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วเป็นปกติ แล้วก็มันก่อโทษของมันแก่ตัวเองตั้งเก้าประการอย่างที่ว่ามานั่นน่ะเป็นอย่างน้อย ไอ้โทษอย่างอื่นอีกเยอะแยะนั่นน่ะเราสาธยายไม่ไหว ก็เลยมาต้องมาสังเกตคนพาลกัน จะต้องสังเกตให้เป็นถ้าไม่เป็นเราไปใกล้ชิดเข้าเดี๋ยวจะไปติดนิสัยไม่ดีจากเขาเข้ามาวินิจฉัยของเราก็จะเสียไป ท่านี้วิธีที่จะสังเกตคนพาลเนี่ยจะเอาเอาจะเอาอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ จะสังเกตคนพาลเนี่ยจะเอาอะไรเป็นกฎเกณฑ์ การจะถือกฎเกณฑ์ที่จะพิจารณาคนพาลหรือคนไม่พาลเนี่ย พระพุทธเจ้าสั่งห้ามเลยว่าอย่าเอาปัจจัยภายนอกนะคืออย่าเอาองค์ประกอบภายนอกมาสังเกตนะใช้ไม่ได้ ต้องเอาปัจจัยภายในองค์ประกอบภายในมาสังเกตจึงจะใช้ได้ องค์ประกอบภายนอกที่ห้ามเลยไม่ให้เอามาเป็นมาตรฐานนะดู ที่ที่ห้ามไม่ให้เอามาเป็นมาตรฐานเลยคือหนึ่ง เรื่องรูปร่าง อย่าเอามาเป็นมาตรฐานนะอ๋อเพราะมันหล่อแล้วก็ยังไงมันไม่พาลหรอกอย่าไปเชื่อมันไอ้หล่อหล่อสวยๆเกเรก็มีเยอะไป ยมพบาลหน้ายิ้มมีเยอะไม่เอา นะ เอารูปร่างเป็นเกณฑ์นี่อย่านี่องค์ประกอบภายนอกใช้ไม่ได้ หรือจะเอาเพศเป็นเกณฑ์ก็ใช้ไม่ได้จะเอาผู้หญิงแล้วก็เป็นพาลผู้ชายแล้วก็เป็นพาลก็ไม่ได้อีกนี่มันเป็นองค์ประกอบภายนอก หรือจะเอาอายุ อ๋อ ถ้าเด็กแล้วก็ต้องเป็นพาลถ้าแก่แล้วไม่พาลเอออย่าไปไว้ใจ ไอ้เจ้าแก่ๆเหลี่ยมจัดก็มี เขาเรียกเฒ่าหัวงูก็เยอะไม่ได้ ไม่เอานะเอาอายุก็ไม่ได้ วงศกุลน่ะได้ไหมวงศกุลก็ไม่ได้ แหมตระกูลนี้ตระกูลใหญ่ตระกูลเจ้าพระยาเออไม่แน่หรอก คุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นเจ้าพระยามียศถาบรรมีความประพฤติดีมันก็อยากจะเป็นพระยาเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นพระยาทางดีไม่ได้เลยเป็นพระยาทางเสียพระยาอะไรพระยาเทครัวใช้ไม่ได้ นี่ไม่เอานะ เอาจะเอาเชื้อชาติมาวัด ก็ไม่ได้ เชื้อชาติมาวัดวัดไม่ได้ โอ้ถ้าเป็นคนไทยแล้วมันต้องดีอืมอย่าไปเชื่อนะ จะต้องเป็นฝรั่งแล้วมันจะต้องดีหมดอย่าไปเชื่อนะฝรั่งเก๊ๆก็เยอะฝรั่งพาลก็เยอะ ถ้าเป็นนิโกรเลยต้องเลวอืมนิโกรดีๆก็มี ฮะ เพราะฉะนั้นเชื้อชาติจะเอามาวัดก็ไม่ได้นะ อะไรอีกล่ะ ความสัมพันธ์กับเรา เอามาวัดได้ไหม เขาเป็นพี่ป้าน้าอาเราเป็นญาติเรา ความสัมพันธ์ก็เอามาวัดไม่ได้ พี่น้องคลานตามกันมา บางบางคนก็มีดีบางคนก็มีเลวโบราณจึงว่าอย่างนี้ ไม้ลำยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจ เขาว่าอย่างนี้ ไม้ลำเนี่ยไม้ไผ่อย่างเงี้ยไม้ไผ่ไม่รวกมันก็มีเป็นปล้องปล้องแต่ละปล้องก็รูปร่างไม่เหมือนกันหรอก ไม้ลำยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจเพราะฉะนั้นเอาความสัมพันธ์กับเราเป็นกฎเกณฑ์ในการ ในการแยกว่าใครเป็นพาลใครเป็นคนดีแยกไม่ได้ อย่าเอานี่ยังเป็นปัจจัยภายนอกอยู่ ความรู้ล่ะ ความรู้ก็ยังไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันมีปริญญาแล้วมันจะไม่เป็นพาลอย่าพูด มีปริญญานะไปอัดกันอยู่ในคุกบางขวางนะตั้งเยอะ ไม่ได้ อ้าวจะเอาอะไรอีกล่ะเอาอาชีพอ๋อถ้ามีอาชีพเป็นครูนี่จะต้องเป็นบัณฑิตหมดนะ อาชีพเป็นหมอนี่ต้องบัณฑิตหมดนะไม่แน่ ครูก็มีไปติดตารางอยู่เยอะเหมือนกัน หมอไปติดตารางก็มีเยอะเหมือนกันไม่แน่อ๋อหรืออาชีพกรรมกรนะมันจะต้องเลวหมดไม่ใช่ กรรมกรบางคนความประพฤติดีเหลือเกินน่ารัก ก็มีอีกแหละเพราะฉะนั้นอาชีพจะเอามาวัดความเป็นพาล ของคนวัดไม่ได้อีกแล้ว เอาอาชีพวัดไม่ได้งั้นเอาทรัพย์สิ มีเงินเยอะมันคงจะเป็นคนดีมั้งก็ไม่แน่ เศรษฐีใจร้ายก็มีอยู่ เศรษฐีใจดีก็มีอยู่ คนยากจนใจดีก็มีอยู่คนยากจนใจร้ายก็มีอยู่เพราะฉะนั้นอาชีพ หรือฐานเอ่อทรัพย์เอามาวัดไม่ได้อีกแล้ว อ้าวยศตำแหน่งล่ะนะตำแหน่งหน้าที่ในการงาน แม้คนนี้เป็นอธิบดีคงไม่ คงไม่เป็นพาลนะไม่แน่ อย่าว่าแต่อธิบดีนะรัฐมนตรีไปติดตารางจนกระทั่งตายก็ยังมีเลย เพราะฉะนั้นไม่แน่ เอา เอายศถาบรรดาศักดิ์เอาตำแหน่งหน้าที่มาวัดความเป็นพาลของคนก็วัดไม่ได้ ก็เลยต้องมาดูว่า แล้วเราจะเอาอะไรมาวัด เอาอะไรมาเป็นเครื่องสังเกต พระพุทธเจ้าก็บอกไปเลย เอาความประพฤติสิ เอาความประพฤติทางกายวาจาใจของเขานี่แหละมาสังเกต เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เนื่องมาจากภายในทั้งนั้นคือเนื่องมาจากใจ ส่วนที่แล้วมาทั้งหมดนั้นมันไม่ค่อยเนื่องมาจากใจหรือถ้าเนื่องจากใจอย่างความรู้เนี่ยก็เป็นความเนื่องอย่างผิวเผินอย่างใช้ไม่ได้ แต่ว่านี่ เอาความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจนี่สิ่งเหล่านี้สิ มันเป็นสิ่งที่เนื่องจากใจโดยตรงและเอาสิ่งเหล่านี้ เอามาเป็นเครื่องวัดกัน ก็เลยต้องมาถึง สิ่งที่เราจะต้องวินิจฉัยต่อไป ว่าเอ๊ะเราก็รู้มาแล้วนี่นา ว่าคนพาลเนี่ยชอบคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วก็ดูความชั่วทั้งสามประการของเขาเหล่านี้ก็จะดูออกเองแหละว่าเขาเป็นคนพาล ดูอย่างนี้ได้ไหมบอกว่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าคนพาลเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ที่พาลจริงๆเนี่ยนะ คนพวกนี้ไม่ใช่คนโง่นะ คนฉลาดนะ บางคนฉลาดเป็นกรดเลยฉลาดจริงๆแต่ว่ามันไม่เฉลียว คือไม่มีสติที่จะไปคุมเอาความรู้เอา เอาความฉลาดของมันไปใช้ในทางที่ถูก เพราะฉะนั้น มันเอาความฉลาดมันเอาความฉลาดของมันเนี่ยเออมันมาใช้ในทางที่ผิดใช่ทีนี้เมื่อมันมีความฉลาดอยู่ดีๆเนี่ย จะไปดูความคิดของมันเนี่ยเราดูไม่ออกอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในใจมันเรามองไม่เห็น เราได้แต่ดูสิ่งที่มันแสดงออกมาคือคำพูด แต่ปรากฏว่ามันฉลาด แม้เวลามันพูดมันก็ยังปากปราศัยใจเชือดคอเลย ดูยาก การกระทำของมัน ความที่มันฉลาด มันจะฆ่าใครสักคนมันก็ซ่อนเงื่อน มันจะโกงใครสักคนหนึ่งมันก็ซ่อนเงื่อน แม้มันจะเจ้าชู้มันก็มีชั้นมีเชิงมีเล่ห์มีเหลี่ยมมันก็ซ่อนเงื่อน แล้วเราจะดูยังไง เอาเถอะ ถึงมันจะซ่อนเงื่อนยังไงก็ตาม โบราณก็เคยเตือนไว้แล้วว่า ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควันนะ คือห้าม ไฟเนี่ยจุดขึ้นมาแล้วยังไงมันก็ต้องมีควัน ไอ้จะห้ามไฟห้ามไฟไม่ให้มีควันนี่อย่างนึงห้ามพระจันทร์คือเดือนหงายไม่ให้ส่องโลกอย่างนึง ห้ามอายุ ห้ามอายุไม่ให้มันเลยไปให้มันถอยกลับนี่อย่างนึง สิ่งเหล่านี้เราห้ามไม่ได้ฉันใด แม้ความชั่วของคนเราเนี่ย เมื่อมันเอาไป เอาไปคิดเอาไปพูดเอาไปทำแล้วมันก็มีช่องโหว่ให้เราจับได้ฉันนั้นเหมือนกันแหละ เราจะจับยังไง เรามาดูสังเกตความประพฤติของคนพาลต่อไปนี้ ว่า มีอยู่ห้าประการด้วยกันที่จะเป็นสัญลักษณ์บอกความเป็นพาลของเขา คือมันมีสัญลักษณ์หรือมี อาการออกมาเพียงนิดเดียวข้างนอกข้างนอกนิดเดียวเนี่ยแต่ว่ามันจะ บ่งถึงความเน่าในความเสียหายเยอะแยะในตัวของเขา มีอะไรมั่ง อันที่หนึ่ง ความประพฤติของคนพาลอันที่หนึ่ง ชอบชักนำไปในทางที่ผิดผิด จะดูคนพาลแล้วก็ ดูที่การชักนำ นะอันที่หนึ่งดูที่การชักนำ พวกนี้เนี่ยจะชักจะนำใครไปแล้วก็ไม่มีทางดี มีแต่ในทางที่ผิดผิดยกตัวอย่าง แหมวันนี้ว่างดี มาพักพวกชวนเลยพักพวกมาวันนี้ว่างดีเล่นไพ่กันเถอะ ไอคนไหนชวนเล่นไพ่รู้ไว้น่ะเนี่ยพาล พาลแต่จะพาลมากพาลน้อยก็ค่อยตามดูต่อไปอีก แหมวันนี้แดดล่มลมตกไม่รู้ทำอะไรกินเหล้ากันเถอะ นี่พาล นะ แหมน้องเอ้ยพี่นี่รักจริงๆรักสุดหัวใจเลย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าอยู่เลยไม่ต้องบอกพ่อหรอก ไปกับพี่เถอะ ชวนลูกสาวเขาหนีไปซะแล้ว ดูคนพาลทูดูที่การชักนำชักนำไปในทางที่ผิดผิด ชักนำคือการเอ่ยปากชวนแล้วก็ทำให้ดูด้วยนี่ชักนำถ้าชักชวนล่ะ ก็แค่แต่เอ่ยปากแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือจะเป็นชักชวนจะเป็นชักนำใช้ไม่ได้ทางนั้นแหละนะชักนำในทางที่ผิดแหมเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันดีๆเฮ้ยวันนี้มันง่วงเหงาหาวนอนไงเนาะไปดูหนังกันเถอะไอ้นี่คนพาล ชักนำไปในทางที่ผิดผิด แหมวันนี้ฝนมันตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ ไปทำงานจะได้อะไรวันนี้นอนดีกว่าชวนพวกเชียวนี่ชักนำในทางที่ผิดรู้เลยคนชักคนนำคนนี้คนพาล นี่พฤติการของเขา ดูที่การชักนำอันที่สอง ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของตัว ตัวเองเป็นแม่บ้านยกตัวอย่าง ตัวเองเป็นแม่บ้านหน้าที่จะต้องเก็บกวาดดูแลบ้านไม่ทำอ่ะทิ้งบ้านรกเป็นรังไก่รังกาแต่ว่าไปนั่งนินทาชาวบ้านที่บ้านอื่นเขาอืมดูดูนี่เป็นอย่างนี้ หน้าที่ของตัวเองจะต้องเรียน ไม่เรียน แหมรัฐบาลนี้ไม่ดีไปเดินขบวนไล่กันเถอะ เออเป็นเหมือนกันแม้อาจารย์คนนี้เนี่ยไม่ดี ให้คะแนนหินจะตายไป ให้คะแนนหินแสดงว่าใจก็หินด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเรามาเดินขบวนไล่อาจารย์ออกกันเถอะ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่เรียน ไม่ใช่หน้าที่มาเดินขบวนไล่ใคร พวกที่ ชอบ เออทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของตัวเนี่ย จัดเป็นคนพาลเท่านั้นน่ะวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรงานมันว่าง ทำไงดีล่ะเขียนบัตรสนเท่แจ้งความผิดของคนอื่นให้เจ้านายของเขาฟัง ทั้งๆที่บางทีมันอาจจะไม่ผิดจริงก็ได้ปั้นน้ำเป็นตัวปั้นงัวเป็นควาย ว่ากันเรื่อยไป นี่ ทำในสิ่งชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของตัวจัดเป็นคนพาล นั่นที่สาม ชอบแต่สิ่งที่ผิดผิด อะไรถูกไม่ค่อยชอบอะถ้าอะไรผิดแล้วชอบมาชอบกินเหล้าชอบเล่นการพนันชอบตีไก่ ชอบกัดปลา ชอบ ยุให้รำตำให้รั่ว แต่ละอย่างที่พ่อชอบนี่แล้วก็ไม่ต้องห่วงละ มีแต่คนต้องได้รับความเดือดร้อนทางนั้น แม้ที่สุด มาบวชเป็นพระ ไม่รู้จะทำอะไร ทำสงฆ์ให้มันแตกแยกกันไปซะอย่างนั้นแหละ นี่มีอย่างนี้ มันชอบของมันน่ะ ไม่รู้จะว่ายังไง ชอบของมันนี่เหมือนอะไร เหมือนอย่างกับหนอน นะ มันมีนิทานในโบราณ บอกว่าหนอนกับเทวดาเรื่องหนอนกับเทวดา แต่เดิมมีเพื่อนมีคนสองคนเป็นเพื่อนกัน ไอ้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ย ชอบทำบุญทำทาน ไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่รู้คบมันไปได้ยังไง ชอบผิดผิดอย่างเงี้ย ไอ้อะไรที่ผิดไม่ชอบตีไก่กัดปลาชอบ กินเหล้าเมายานี่ชอบอะไรที่ขึ้นชื่อว่าผิดนะชอบมันทางนั้นแม้จะทำการค้าการขายขายอะไรดี เออขายแต่ไอ้ของเถื่อนของขโมยอ่ะแหละอืม ไปเป็นครูบาอาจารย์สอนเขาแล้วแหมไอ้สอนวิชานะทั่วๆไปมันก็ธรรมดามันไม่อัศจรรย์มันต้องสอนวิชาตัดช่องย่องเบาถึงถึงจะอัศจรรย์เออมันชอบอย่างเงี้ยไอ้ที่ผิดๆไอ้สองคนนี่เป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งชอบทำความดีไอ้คนหนึ่งชอบทำไอ้ที่ชั่วๆชอบไอ้ที่ผิดๆทั้งคู่พอตายไปแล้วไอ้ทำดีเนี่ยไปเป็นไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นั่น ส่วนไอ้ทำชั่วนั่น ไปเกิดเป็นหนอนอยู่ในส้วม เจ้าเพื่อนที่เป็นเทวดานี่ พอเป็นเทวดาอยู่ได้พักหนึ่งสบายอยู่พักหนึ่งก็นึกถึงเพื่อนเออเพื่อนเรามันไปอยู่ไหนเนาะ มองตรวจไปทุกเทวดาทุกชั้นสวรรค์ทุกชั้นเอ๊ะไม่เจอเพื่อน งั้นคงอยู่บนพื้นมันเป็นมนุษย์เอ่อมากลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วมั้งดูทั่วพื้นมนุษย์ก็ไม่มีดูไปดูมาอ้าวเพื่อนเรา มาเกิดเป็นหนอนอยู่ในส้วมนี่เอง ก็คิดจะสงเคราะห์เพื่อน ทั้งๆที่เป็นเทวดาละ ทนเหาะมา มาเยี่ยมเพื่อนที่ปากหลุมส้วม เหม็นก็เหม็นละทนเอาละวันนี้สงสารเพื่อนจะสงเคราะห์มัน มาถึงด้วยอำนาจเทวดาก็ ทำให้กายตัวเองกลับมาเหมือนอย่างคนตาเหมือนอย่างกับเมื่อมีชีวิตคือกลับเป็นคนตามเดิมไอ้เจ้าหนอนเห็นเข้าจำได้ก็ถามไอ้เจ้าหนอนเพื่อนเอ้ยจำเราได้นะได้ ก็เราเคยเป็นเพื่อนกันนี่นะ เจ้าหนอนตอบจ้ะเออไอ้เจ้าหนอนเลย ตอนนี้นะข้าไปเป็นเทวดานะ ที่มาวันนี้ตั้งใจจะชวนชวนเองไปเป็นเทวดาด้วย แต่ว่ามีข้อแม้ว่า จะไปเป็นเทวดาได้เนี่ยต้องเริ่มถือศีลตั้งแต่วันนี้ จะต้องเริ่มคิดไอ้ที่ดีๆตั้งแต่วันนี้พูดดีๆทำดีๆก็ตั้งแต่วันนี้เชียว แล้วอีกหน่อยจะได้เป็นเทวดาด้วยกัน ไอ้เจ้าหนอนถามเชียวเป็นเทวดาดียังไง ดีสิ อยากจะได้อะไรเนี่ยพอกระดิกจิตนึกนิดเดียวแล้วพอนึกปุ๊บอยากจะได้อาหารอาหารทิพย์ก็เกิด อยากจะได้เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็เกิดเป็นทิพย์สวย ใส่ก็นุ่มนวล คิดอยากอยากจะได้วิมานก็คิดถึงวิมานวิมานก็เกิด ขอให้เพียงตั้งใจคิดปั๊บแล้วก็ของดีๆเกิดทางนั้นเลย เจ้าหนอนว่าไงโอ้ยงั้นไม่ไปเป็นหรอกเทวดาเป็นหนอนอยู่เนี่ยดีแล้วเอ๊ะ เทวดาก็ถามดียังไง หนอนก็เลยตอบชัดถ้อยชัดคำ ดีอย่างนี้ คือถ้าไปเป็นเทวดาอย่างที่เพื่อนว่านะจะเอาอะไรต้องคิด ไอ้ฉันเป็นหนอนเนี่ยไม่ต้องคิดเลย นะอยู่ดีๆอุจจาระก็ไหลเข้าปากเองเออเพราะฉะนั้นขอเป็นหนอนอยู่นี่เราไม่ไปไหนแล้ว มันชอบผิดผิดมันชอบของมันอย่างนี้ไม่รู้จะไปว่ายังไงของมันปล่อยให้มันเป็นหนอนอยู่นั่นแหละนะ ก็มาอันที่สี่ ความประพฤติของคนพาลอันที่สี่ แม้พูดดีๆก็โกรธ เหมือนใคร ก็เหมือนพวกเราหลายๆคนนี่แหละ คุณแม่เตือนชนะลูกเอ้ยเตือนลูกสาวลูกเอ้ยเป็นสาวเป็นนางจะออกจากบ้าน แต่งตัวให้มันเรียบร้อยสิ ไอ้แต่งตัวเป็นโกโกกีกีงั้นแม่ไม่ชอบเลยเดี๋ยวเขาจะนินทาอืมแม่โบราณ ต้องโกโก้งี้กีกีงี้ถึงจะทันสมัย แม่พูดดีๆก็โกรธหันไปตวาดแม่เชียว ไอ้เจ้าลูกชายพอกันพ่อก็บอกลูกเอ้ยใกล้จะสอบแล้วดูหนังสือซะเถอะ อย่าไปเที่ยวเลย พ่อเมื่อก่อนพ่อหนุ่มๆพ่อก็ชอบเที่ยวอย่างนี้แหละทีผมละมาห้าม เฮ้อ แม้พูดดีๆก็โกรธ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็พวกเราเองนี่แหละไม่ต้องคนอื่นหรอก เวลาพูดกับน้อง ทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองผิดนี่แหละบางทีรู้ว่าตัวเองผิดแต่ว่าไม่รับนะเดี๋ยวมันเสียเหลี่ยมเดี๋ยวน้องมันจะได้ใจ <laughs> ทำปึงปึงปังปังซะอย่างนั้นทำโกรธไปซะอย่างนั้นแหละน้องมันจะได้กลัวเราก็ได้เป็นผู้ชนะนี่ แม้พูดดีๆก็โกรธมันเป็นซะไอ้พันนี้ พาลทางนั้นเลย นะ โบราณท่านจึงบอกว่า คนพาลเนี่ย ถ้าจะอุปมาแล้วก็ เหมือนอย่างกับคนเป็นแผลทั้งตัว คือคนเป็นแผลทั้งตัวเนี่ยนะ เดินไปถูกอะไรสักนิดนึงไม่ต้องมากไปถูกสำลีถูกสำลียังเจ็บเลย แผลเนี่ยถูกสำลีมันยังเจ็บ คนพาลเหมือนกัน ใจมันเป็นแผล แม้คำพูดดีๆแล้วก็มันก็ยังแสลงมันยังเจ็บ อย่าว่าแต่พูดเลยแค่มองหน้ามันเท่านั้นแหละ มองทำไม <laughs> หาเรื่องเตะหาเรื่องต่อยหาเรื่องตีใช่มองมันยังมองไม่ได้นะบอกว่าตาขวางเป็นบ็อกเซอร์ใช่ไหมนี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้ คนพาล แม้พูดดีๆก็โกรธ อันที่ห้าความประพฤติของคนพาล คือไม่ยอมรับรู้วินัย ไม่ยอมรับรู้วินัย กฎหมายบ้านเมืองมีเท่าไหร่ไม่รับรู้มันทั้งนั้นล่ะ นึกจะข้ามถนนเมื่อไรไม่ต้องดูล่ะทางม้าลายทางม้าด่างไม่ต้องดูจะข้ามสักอย่างหนึ่งไปเลย ไม่ยอมรับรู้วินัย ไม่ยอม พอไม่ยอมรับรู้วินัยอย่างนี้ไปเจอใครไม่ยอมรับรู้วินัย ให้ ตั้งสมมุติฐานไว้ได้ละไอ้เจ้านี่ละ เป็นพาลแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวเราคอยดูตามพิสูจน์เท่านั้นแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พาลแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ จะดูความเป็นพาลของคนเราแล้วก็ ดูที่ความประพฤติ ประพฤติอย่างนี้ ทีนี้ทำไมพวกนี้จึงไม่ประพฤติโจงครึ่มเยอะนะฆ่าคนโน้นฆ่านี้อ๋อ กฎหมาย ขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งเหล่านี้มันบีบมันบังคับเอาไว้ทำให้คนพาลเนี่ยมันแสดงความเป็นพาลได้ไม่เต็มที่ เราจึงต้องอาศัยสังเกตจากความประพฤตินะ ถ้าไม่มีกฎหมาย ไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่มีศีลไม่มีธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วก็ ป่านนี้คนพาลมันแสดงฤทธิ์พันพาลของมันเต็มที่แล้ว แต่ที่มันแสดงไม่ได้ต้องกระมิดกระเมียนต้องซ่อนซ่อนเร้นเร้นเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไปบังคับมันเอาไว้ เราก็เลยต้องคอยสังเกตคอยดูจากพฤติการของเขา ก็มาถึงหัวข้อที่เจ็ด ประเภทของคนพาล คนพาลนี่มีหลายประเภทด้วยครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆประเภทแรก เขาเรียกว่าพาลภายนอก ประเภทที่สองเรียกว่าพาลภายใน ที่เรียกว่าพาลภายนอกเนี่ยได้แก่คนพาลทั้งหลาย ได้แก่คนพาลทั้งหลาย ซึ่งมีชื่อเรียกต่างๆกันไป นะตามแต่ความเป็นพาลที่เขาแสดงออกมา ทีนี้พวกพาลภายนอกเนี่ย ทางศาสนายังแบ่งออกไปอีกว่า อันอันแรกเป็นอันธพาล นะพาลภายนอกยังแบ่งเป็นอันธพาล อันทะแปลว่ามืดบอดนะอันธพาลคือ ทั้งอ่อนความคิดอ่อนปัญญาแล้วจนกระทั่งทั้งมืดทั้งบอดมืดมนอนธการไปหมดเลยเชียว พวกนี้คือพวกที่พาลเป็นอาชีพเลย เป็นพวกพาลถาวรว่าอย่างนั้น นะอันธพาลหรือพาลถาวร คือพาลมาทั้งวันทั้งคืนได้แก่ใครมั่งอ้าวยกตัวอย่างนะเช่น ไอ้โจรทั้งหลายอืม เจ้าขโมยเจ้าตีนแมวทั้งหลายเจ้านักเลงทั้งหลาย อ่านี่ฝ่ายชายอ้าวโสเภณีทั้งหลาย partner ทั้งหลายเออนี่ฝ่ายหญิงนี่เป็นอย่างนี้ จัดเป็นพาลทั้งนั้นเลย นี่อันธพาล พาลหมดละ นักการพนันทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายอันธพาลหมด อ้าว อีกพวกหนึ่ง เป็นพวกพาลชั่วคราวเขาเรียกว่ากัลยาณพาล กัลยาณพาลเป็นไงล่ะ เออ บทมันอารมณ์ดีเออมันก็มันก็ดีหรอก บทมันจะเป็นพาลใช่ไหมมันเป็นพาลเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละเหมือนใคร ได้แก่ตัวของเราเอง วันตอนไหนคิดดีพูดดีทำดีก็เป็น ก็เป็นกัลยาณชน อีตอนไหนเกิดคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วขึ้นมาวอบหนึ่งแวบหนึ่งอันนั้นก็เป็นกัลยาณพาล พูดง่ายๆพาลพองามนะอย่าให้พาลหนักนักเดี๋ยวอย่าจับใส่คุกใส่ตารางเสียแต่ว่า ไม่ว่าพาลพองามพาลพอไม่งามละเลิกเลิกได้ดีที่สุด ทีนี้ส่วนพาลภายใน พาลภายในใคร พาลภายในหมายถึง หมายถึงความคิดที่ไม่ดีของเรา พาลภายใน หมายถึงความคิดที่ไม่ดีของเราเอง ความคิดวิปริตต่างๆของเราเอง ซึ่ง จะต้องแก้ไขกัน นะก็มาถึงอันที่แปด พฤติการที่เรียกว่าคบ ที่ว่าคบคนพาลคบคนพาลนะคบยังไงยังไงเรียกว่าคบคำว่าคบนี่มีขอบเขตกว้างไกลแค่ไหน ที่เรียกว่าคบคนพาลหรือพฤติการที่เรียกว่าคบคนพาลเนี่ยที่เรียกว่าคบกันเนี่ย คือพฤติการเจ็ดประการต่อไปนี้ คืออันที่หนึ่ง การที่เราไปมาหาสู่กับคนพาล นี่ก็เรียกว่าจัดว่าคบคนพาลนั่นแหละแต่ว่าเป็นการคบเบื้องต้น นะคบแบบดีกรีอ่อนๆเริ่มไปมาหาสู่กันแล้ว ยังไม่ได้มีความชอบใจอะไรกันหนักหนานะแต่ไปไปมามาเฮ้ยไอ้นั่นมันก็ไม่เลวนี่นะหรือถึงมันเลวมันก็เป็นเลวมันก็เลวก็คนอื่นก็ไปไปมามาชักถึงกันแล้วแหละฮะ นี่ ไปมาหาสู่กัน พอคบที่ดีกรีแก่ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งทำไงล่ะ ตีสนิท ทีแรกแค่ไปมาหาสู่กัน เขามาบ้านเราเรามาบ้านเขา แต่ว่าก็ยังระวังระวังตัวอยู่ ยังไม่ถึงกับตีสนิทกันละระวังระวังตัวอยู่อ่ะเขามาก็มาเราก็ระวังอย่าให้เขามาก่ำเกินกับเราถึงคราวเราไปบ้านเขาเราก็ไม่ได้ก่ำเกินอะไรกับเขานี่ไปมาหาสู่กัน พอขั้นที่สองตีสนิท สักสนิทกันละ หยิบหยิบยืมยืมกันพอได้มั่งละสักสนิทกันเอาสิ อย่างนั้นอย่างนี้ชักคุยกันถูกคอชักสนิท แหมพี่พี่ชอบโป๊กเกอร์เหรอ คล้ายๆผมแหละผมโป๊กเกอร์ก็พอได้แหละแต่ที่ถนัดแล้วก็เผนะคล้ายๆกันแหละ